วันนี้นะคะที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งสาขาตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะกับสมาชิก Toyota Commuter ค่ะเดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะเพื่อทำการตรวจเช็คระบบต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบหัวฉีดแล้วก็ตรวจเช็คระบบแก๊สค่ะรวมไปถึงการตรวจเช็คระบบเบรกค่ะเนื่องจากท่านสมาชิกนะคะเป็น รถรับส่งนักเรียนนะคะจึงต้องเน้นความปลอดภัยนะคะจึงต้องทำการตรวจเช็คนะคะก่อนที่จะนำรถคันนี้นะคะไปใช้งานค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สังเคราะห์นะเป็นกึ่งสังเคราะห์
โอเค
ติ๊ก
ก็ถ้าใช้ใหม่ก็แนะนำเปลี่ยนเปลี่ยนยี่ห้อมั่งเปลี่ยนอะไรมั่ง
ประมาณวันละร้อยหกสิบโลนะ
โอ้เป็นร้อยเลย
เป็นร้อยครับวิ่งวันละร้อยหกสิบโลก็แนะนำเรื่องน้ำมันเครื่องต้องใช้ประมาณไหน
ก็จะเอาเป็นพวก กึ่งสังเคราะห์หรือไม่สังเคราะห์แท้ดีกว่ากึ่งสังเคราะห์พออ่ะอย่างหมื่นโลเงี้ย
ครับ
น่าใช้อยู่ครับเพราะว่ามันก็จะมีเกรดของมันอยู่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบหัวฉีดของ Toyota Commuter นะคะ หลังจากที่ถอดออกมานะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเทสทดสอบกันค่ะ จากที่ทำการเทสทดสอบนะคะ พบว่าหัวฉีดยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ ทีมช่างก็ได้ทำความสะอาดค่ะ แล้วก็ เตรียมที่จะนำประกอบเข้ากับระบบเครื่องยนต์ค่ะก่อนที่จะนำหัวฉีดลงไปประกอบนะคะ เราก็จะมีการปรับตั้งค่า setup ระบบวาล์วนะคะ ให้ได้ค่าตามมาตรฐานนะคะ เมื่อรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานนะคะ ของเดิมของเก่าอาจเกิดการสึกหรอได้ค่ะ จึงต้องทำการปรับตั้งค่าใหม่นะคะ เพื่อให้รถนะคะได้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แล้วก็มีการบำรุงรักษานะคะ ด้วยสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ สารเคลือบกระบอกสูบค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดให้กับลูกสูบนะคะ ช่วยแก้ในเรื่องของน้ำมันเครื่องหาย ช่วยเคลือบแหวนลูกสูบ เคลือบกระบอกสูบค่ะ และนี่ก็คือหัวฉีดนะคะ ที่ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะนำประกอบเข้ากับระบบเครื่องยนต์ค่ะ หลังจากที่ประกอบหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดฝาครอบวาล์วนะคะ แล้วก็ประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆค่ะ เพื่อให้ระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์นะคะ พร้อมที่จะทดสอบการใช้งานค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือการบำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์ด้วยสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ วี ที วัน Super Treatment ช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์นะคะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ท่านสมาชิกนะคะ มีความต้องการที่จะตรวจสอบในส่วนของระบบเบรกค่ะ ทีมช่างก็ทำการนำรถนะคะขึ้นฮอยนะคะ เพื่อทำการตรวจสอบระบบเบรก ทั้งหมดนะคะ สองล้อหน้านะคะ แล้วก็ไปทำการทดสอบขับภาคสนาม
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ เราก็ มาทดสอบภาคสนามกันอีกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเคยเลยนะครับ วันนี้ Toyota นะครับ Commuter นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องอ่าสองเค
สองพันห้าสอง
ดี นะครับ สอง เค ดี แล้วคันนี้นะครับ ติดพลังงานร่วมไปด้วยอ้าวเดี๋ยวเรามารู้จักเจ้าของรถก่อนดีกว่านะครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับผม
ครับรบกวนขอชื่อนิดนึง
ชื่อพนาอ่อนน้อมครับ
ครับ เดินทางมาจากที่ไหนครับ
กำแพงเพชรครับผม
กำแพงเพชร รถมีอาการเป็นไงบ้าง
รถมีอาการ คือตอนเช้าๆเนี่ยสตาร์ทแล้วดับ สตาร์ทแล้วดับตลอด
ครับ อืม
ต้องเร่งเครื่องช่วย
ครับ
แล้วกินน้ำมันกับแก๊สเพิ่มขึ้นจากเก่า
กินน้ำมันและแก๊ส เอ๊ะ มันหมายความว่ายังไงนะครับ อ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
อืม
ไอ้แก๊สนี่มันคืออะไรครับ
แก๊สนี่คือเชื้อเพลิงร่วมครับ
เชื้อเพลิงร่วม
ครับ
นะครับ ก็คือ อ่า เคยนำรถคันนี้มาติดตั้งพลังงานร่วมที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ใช่ครับ
กี่ปีแล้วครับ
โอ้โห น่าจะเจ็ด เจ็ดแปดปีแล้วครับที่ผ่านมา
เจ็ดถึงแปดปีแล้ว
ครับ
ใช้งานพลังงานร่วมมาตลอด
ครับ ตั้งแต่หกหมื่นโลแรกอะครับ
ตอนนี้
ตอนนี้สามแสนครับ
ตั้งแต่หกหมื่นเลย
สามแสนสามแสนสามพันโลตอนเนี้ย
โอ้โห ตีซะ อ่า สองแสนเจ็ด
ครับ
ที่ใช้งานมาประมาณนั้นเลย ต้องสองแสนห้าห้าอัพเลย
ครับผม ครับ
นะครับ รถมีอาการเป็นไงบ้างไหม
ก็เพิ่งมีอาการที่มาทำเนี่ยครับ วันมาทำวันเนี้ยครับที่มีอาการ
ตั้งแต่หกหมื่น
ครับ
จนมาถึงวันนี้
ครับ แต่ก็มี
เจ็ดปี
แต่ก็มาเปลี่ยนหม้อหม้อต้มตอนนั้นมีอาการคือแก๊สไม่ปล่อย
อ่า ครับ
ก็
อ่า
หม้อต้มหมดอายุ
ครับ
ก็มาเปลี่ยนหม้อต้มไปครั้งนึง แต่ก็นานแล้วครับ สักสองสามปีแล้วมั้งจำไม่ได้แล้ว
นานแล้ว แค่นั้นเอง
ครับ
แค่นั้นเอง รถก็ใช้งานปกติ
ใช้ปกติ
นะครับ ตั้งแต่หกหมื่นที่มาติด
ครับ
ตอนนี้คือสามแสนกว่า
ครับ
นะครับ สองแสนห้า อ่า สองแสนห้าหมื่นกว่ากิโลนี่ก็คือมีเช็คอายุของอุปกรณ์
ครับก็มามา
นะครับ ก็คือหม้อต้มแก๊สตาม
ครับ
สเต็ปแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
นะครับ ก็ใช้งานทุกวัน คันนี้วิ่งส่งรับส่งนักเรียน
ครับ
นะครับ โอ้โห ถือว่าคุ้มนะ คุ้มไหม
คุ้ม คุ้มครับ คุ้ม คุ้มกับการลงทุนครับ
คุ้มกับการลงทุนนะณชั่วโมงนั้นนี่คือดีเซลนี่ราคา
ครับ เอ่อ สามสิบ อัปครับ ตอนนั้น
สามสิบ อัพ
สามสิบ
นะครับ
สามสิบ ตอนที่มาติดนะ สามสิบห้า ครับ
ตอนที่มาติดนะครับสามสิบห้า
ต้นต้องด้วยนะ
บาท
สามสิบห้า บาท ตอนนั้นนะครับ
ครับ แล้วเลยตัดสินใจมาเลย
ครับ
นะครับ ช่วยลดไปได้เยอะมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็แต่ก่อนวิ่งนักเรียนดีเซลอย่างเดียว
ครับ
ก็ตกประมาณเดือนละประมาณหมื่น หมื่นสองอะครับ
ครับ
แต่พอติดไปแล้วอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน ต่อเดือน
ต่อเดือนลดไป
ครับ
สามถึงสี่พัน บาท
ครับผม
นะครับ ก็ถือว่า คุ้มทุนแล้ว
ก็วิ่งปีเดียวก็ถ้าพูดถึงก็ปีกว่าๆก็คุ้มทุนที่ติดตั้งไปแล้วครับ
ก็ค่าติดตั้งคืนทุนมาแล้ว
ใช่ครับ
รถก็ยังใช้งานอยู่
รถก็ยังใช้งานอยู่
นะครับตอนนี้สามแสนกว่าก็ยังใช้พลังงานร่วมอยู่
ใช่ครับ
นะครับวันนี้มานะครับตอนนี้ก็นำเหมือนนำรถมาตรวจมาเช็คใหญ่
ครับ
นะครับเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับก็ตาม
มาเช็คใหญ่ ครับ
step นะครับก็คือตรวจสอบในเรื่องของระบบเครื่องยนต์และ
ครับ
นะครับส่วนในเรื่องของพลังงานร่วมก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาครับ
นะครับก็ตรวจสอบแต่มาแล้วก็ต้องตรวจสอบนะครับ
ครับ
ชุดกรองชุดอะไรต่างๆนะครับทำไมถึงมีแนวคิดว่าการใช้พลังงานร่วมนะครับในชั่วโมงนั้นเนี่ยเราเราทำไมถึงแบบอยากคิดอ่าเขาเรียกอะไรนะอยากที่จะติดพลังงานร่วม
ครับ ก็จะ save เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่าน้ำมันมากกว่าครับ เพราะตัวแปรคือค่าน้ำมัน
อืม
เพราะว่าถ้าน้ำมันลงได้เราก็สามารถ อ่า มีกำไรในส่วนต่างของการเก็บค่าโดยสาร
ครับ
ครับ เพราะถ้าตอนนั้น โอ้โฮ ค่าน้ำมันเป็นหมื่นนี่ก็มันไม่เหลืออะครับพูดถึง
ไม่ธรรมดานะ
ครับ
ถือว่าไม่ธรรมดา
แต่ แต่เป็นเทอร์โบ
นะครับ
ครับ
ช่วยลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเชื้อเพลิง
ใช่ครับ
นะครับรถทำงานเต็มประสิทธิภาพใช้มาแล้วกว่าเจ็ดปีปัญหาเครื่องยนต์ไม่มีเลยนะครับก็มีการตรวจสอบแค่ดูแลตามปกติวันนี้ก็มาดู
ครับ ครับผม
ในเรื่องของหัวฉีด
ครับ
นะครับมาดูในเรื่องของระบบหัวฉีดนะครับก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับก็ดูแลในระบบเครื่องยนต์ไปเลยทีเดียวเลยนะครับตรวจสอบระบบแก๊สไปด้วยนะครับตอนนี้ก็มาขับทดสอบนะครับตอนนี้อัตราการเร่งแตกต่างจากเดิมเยอะไหมครับ
เครื่องก็อัตราดีกว่าครับ แล้วก็เครื่องเงียบกว่าเดิม
เครื่องเงียบกว่าเดิม
ครับผมเครื่องเงียบกว่าเดิม
นะครับวันนี้ได้ set up วาล์วแน่นอน
ครับผม
นะครับได้ตั้งวาล์ว
เขาตั้งวงตั้งวาล์ว
ครับได้ตั้งวาล์วไปก็เท่ากับว่าเราโอ้สองแสนกิโลเนี่ยจริงๆเนี่ยวาล์วเนี่ยเขาบอกประมาณสักแสนแสนห้านี่ก็มาตรวจสอบแล้วนะครับ
ไม่ค่อยได้มาครับ อยู่ไกล
<laughs> อยู่กำแพงสามร้อยกว่ากิโลเนาะ
ครับ
เดินทางมาแต่รถต้องใช้ทุกวันนะครับต้อง
เอ่อ ตอนช่วงนี้ ช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยได้มาทำครับ
ปิดเทอม ถึงได้นำรถเข้ามา
ครับ
นะครับก็ไม่ใช่คันแรก
ครับผม เมื่อปี
คันที่สองเอาอะไรมาติดครับ
เอา Vigo ส เครื่อง สองพันห้า ครับ สี่ประตูมา มาติดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับ
มาติดไปเมื่อปีที่แล้ว
ครับ ปีที่แล้วเดือนมีนาครับ
ครับ
ครบปีแล้วครับ
นะครับ
แต่ก็ยังไม่ได้เอาเข้ามาเช็ก เพราะยัง ยัง ยังก็ใช้งานได้ปกติอยู่
ก็คือยังใช้งานได้ปกติ
ครับผม
นะครับเพิ่งมาติดไปสดๆเองเมื่อปีที่แล้ว
ครับ มีนาที่แล้ว
นะครับการใช้งานก็ปกติไม่มีอะไร
ก็ปกติอะครับ เพราะว่าเรามั่นใจว่าคันนี้มันโอเค
ครับ
เราก็เลยเอาอีกคันมาติดเป็น Vigo สี่ประตู
อืมครับผมนะครับก็ มั่นใจในระบบพลังงานร่วม
ครับผม
นะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราก็ ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับ เพราะว่า
ครับ
พลังงานร่วมที่อาจารย์ใหญ่คิดค้นมานี่คือ นะครับ ช่วยนะครับไม่ว่าจะเรื่องระบบต่างๆของรถยนต์นะครับ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับในระบบเชื้อเพลิงด้วย
ครับ
นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ กว่าจะลงตัวกว่าจะ ตกผลึกนะครับ จนรถใช้งานได้เนี่ย ถือว่าอาจารย์ใหญ่นี่ภาคสนามนี่ค่อนข้างยาวนานเลยทีเดียว
ครับ
นะครับ เพราะว่ารถแต่ละคันที่ติดไปเนี่ย ผมบอกเลยนะฮะ คันนี้เจ็ดปีนะครับ ก่อนหน้านี้มาคือห้าปี คันนี้ถือว่ายาวนานออกไปอีก นะครับ ว่ารถเจ็ดปียังไม่มีปัญหาอะไรก็คือใช้งานได้ปกติก็มาตรวจสอบในเรื่องของระบบเท่านั้นเอง
อืม ครับ
นะครับ รถอัตราตอนนี้ก็คือวิ่งดีขึ้นเบาขึ้น เพราะว่ารถมีการใช้งานมามากกว่า สองแสน กิโล
ครับ
นะครับ การตรวจสอบนะครับในเรื่องของหัวฉีดนะครับ แหวนรองหัวฉีดนะครับ รวมถึงนะครับการ set up วาล์วนะครับ ต่างๆก็ช่วยให้รถมีพละกำลังนะครับ มีกำลังนะครับ มี energy ในการใช้งานนะครับ รวมถึงรถคันนี้ก็ต้องกลับไปใช้งานตามปกตินะครับ คราวนี้กำลังมาแล้ว
ครับ ครับ
ประหยัดมากขึ้นอีกนะ นะครับ
ครับ
ก็ ฝากถึงคนที่ มีแนวคิดในเรื่องของพลังงานร่วมหน่อย นะครับ เพราะว่าบางท่านยังติดลบอยู่
ก็ ครับ ก็ ก็ลองกับตัวเองแล้วครับ ก็ คันนี้ก็น่าจะ การันตีได้นะครับ ถ้า ไม่ดีผมคงไม่มาเอามาติดอีกคันนะครับ
<laughs> เอาแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ก็
นะครับ
ก็มั่นใจกับอาจารย์ใหญ่ครับ แล้วก็ทีมงานช่างทุกคนก็มีปัญหาอะไรแกก็ดูแลตลอดครับ
ครับ ครับ
ทั้ง ทั้งมาที่นี่ แล้วก็ถ้ามีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ ผู้ใช้สามารถแก้ปัญหาได้เอง เราก็คุยกันผ่าน Social ผ่านอะไรก็แก้ปัญหาได้ในเบื้องต้น
ครับ
ถ้าหนักหนาสาหัสเราก็กลับมาที่เดิม
ครับ
ก็ดูแลให้กันตลอดอะครับ ตั้งแต่ติดตั้งมาครับ
ครับผมก็
โอเคครับ
ถือว่าถ้า ถ้าไม่มั่นใจก็คงไม่ใช่มาติดคันที่สองแน่
ครับผม
นะครับ ชัดเจนเลยนะครับ
เพราะดูว่ามัน มันคุ้มกับเงินที่เราเสียไปอะครับ
ครับ
และอีกอย่างคือเราก็ได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับ อ่า การดูแลรถเราด้วย
อืม
นะครับ มาจากอาจารย์ต่างๆที่อาจารย์ช่างในอู่อะครับ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงพอดีท่ามันเนี่ยมันยังนิดนึง
อ่า ยังมีระบบเบรกยังเกิดอยู่
ยังดัง ระบบปิดยังกึดอยู่ เขาปิดระบบเทอร์โบไว้
นะครับก็มีในเรื่องของระบบ นะครับ ยังมีคำถามอีกนิดนึง
ครับ
นะครับสำหรับ คนที่ใช้พลังงานร่วม เขาบอกว่าเมื่อติดไปแล้วเนี่ย ขับยากขึ้นจริงไหม
มันก็ นิดนึงครับ แต่ก็คือถ้าเราใช้อยู่ประจำอะเราขับอยู่ทุกวันอะ
ครับ
ยังไงมันมันไม่เกินกว่านั้นแหละครับ เพราะว่ามันแค่จังหวะแค่ว่าเรา แต่ คือเราต้องรู้ใจรถอะเพราะเราขับขับเองเราจะรู้ว่าจังหวะเนี้ยมันเวลาแก๊สมันปล่อยอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
มันก็จะพุ่งเราก็ต้องมีการ ยั้งเบรกเอ้ยยั้งขอโทษยั้งยั้งคันเร่งเรานิดนึงอะไรเงี้ยเราก็ต้องเรียนรู้ไปครับ
ก็ คันเร่งอ่านะครับ ครับ
ถามว่า ครั้งแรกเลยยากผมก็จะรับว่ายากแต่ผมใช้ไปสักอาทิตย์นึงอะ ก็เราก็เริ่มรู้ใจรถเราแหละรู้จังหวะแหละ
รู้ใจรถแล้วรู้จังหวะแล้ว
นะครับรู้จังหวะ
นะครับก็ขอแค่ว่าเราเปิดใจในการที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่
ครับ ครับผม ครับ
นะครับเพราะว่าพลังงานร่วมเนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับผม
นะครับในเชื้อเพลิงได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์เองนะครับติดพลังงานร่วมไปแล้วรถแรงขึ้นเขาบอกอย่างนั้น
โอ้แรงจริงครับต้องต้องต้องผ่อนคันเร่งอะครับถ้าคนไม่เคย ไม่เคยติดอะครับเพราะผมแรกๆผมก็
อ่า
ก็งงเหมือนกันว่าผมเคยติดมาแล้วระบบแบบเนี้ยแต่ว่า
อ่า ครับ
มันไม่ใช่แบบนี้ผมเคยติดเมื่อก่อนที่
ครับ
จะติดรถตู้เนี่ย
ครับ
ติดแถวทางภาคเหนือนี่แหละแต่แต่คันนั้นมันเป็นดีแม็ก
อ่า ครับ
แต่มันเป็นแค่มันก็เราก็ไม่รู้เนาะระบบแต่ละคนไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ไม่มีระบบ ครับ
แต่ของอาจารย์ใหญ่นี่โอเคคือเห็นแบบเทียบกันลิตรต่อลิตรเลยอะ
ครับ
ลิตรเนี้ย หนึ่งลิตรวิ่งได้เท่าไหร่สี่สิบห้าโลขึ้นไปอะไรเงี้ย
อ่าชัดเจนเลย
แล้วก็ปรับจูนได้ก็คือชัดเจนไงไม่เหมือนกับ
ครับ
ที่อื่นก็คือแบบติดเสร็จก็ไม่ได้ทดสอบภาคสนามไม่ได้อะไรก็
คันอ่า ไม่ได้ทดสอบ อ่า
ลองแค่ มาตรวัดมาตรอะไรแล้วก็บวกลบกันผมว่ามันมันไม่ชัดไง
ครับ
มันไม่เหมือนกับที่เราภาคสนามใช่ครับ
Commuter อ่าครับ Commuter คันนี้ วิ่งได้กี่โลลิตรครับ
Commuter ตอนที่ test ตอนนั้นตอนอ่าสี่สิบห้ากิโลลิตรนะครับรถเปล่านะครับ
สี่สิบ สี่สิบห้ากิโลลิตรในรถเปล่า
ครับ ครับ
นะครับ
ครับรถเปล่า
ตอนที่มาติดตั้งตอนหกหมื่นโล
ใช่ครับ
นะครับ จากหกหมื่นโลที่ไปวิ่งเนี่ย นะครับ ได้ได้ได้มีการจดบันทึกคำนวณการการใช้จ่ายเกี่ยวกับน้ำมันเชื้อเพลิงไปบ้างไหม
จดครับ
เหมือนจดสถิติ
ก็จดจดก็คือก็แต่ผมก็ไม่ได้จดแบบว่าอย่างนั้นก็คือจดเฉพาะว่าเดือนนึงจ่ายเติมน้ำมันไปเท่าไหร่เติมแก๊สไปเท่าไหร่
อ๋อครับผม น้ำมันเท่าไหร่แก๊สเท่าไหร่
มันก็อยู่ราวๆ rate ประมาณแปดถึงเก้าพันในการวิ่ง วะอ่าเดือนละประมาณยี่สิบวัน turn นะครับยี่สิบวัน
ครับ ครับในระยะทางเท่าเดิม
มันก็จะ แนวทางเท่าเดิมครับ
แล้วที่สำคัญคือต้องมีการแบกน้ำหนักด้วย
ครับ
นะครับก็คือผู้โดยสารหลังรถ
ใช่ครับ
นะครับต้องแบกน้ำหนักด้วยนะครับ
เพราะตอน test รถเปล่าตอนที่ยังไม่ได้ติด แอล พี จี เชื้อเพลิงร่วมนี่ วิ่งเนี่ยทำอย่างเงี้ยที่ทดสอบกันเนี่ยลิตรนึงเนี่ย
ครับ
วิ่งได้เก้าถึงสิบกิโลครับเปิดแอร์
อืม ครับ ก็ถือว่าถือ
แล้วพอทดสอบแล้วเราก็ตกใจไง ครั้งแรกเราก็ตกใจเหมือนกันแหละ
<laughs>
เพราะว่ามันเป็นไปได้ยังไง อะไรอย่างงี้ไง
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเครื่อง สอง เค ดี เงี้ยมัน แล้วก็กับ body ตัวเนี้ยผมว่ามันเต็มที่ก็ประมาณ
ครับ
สิบ โลลิตรนะ
ครับ สิบโลครับสิบ
ประมาณนะสิบโล
โลลิตร ตอนใหม่ ๆ เลยครับ ตอนหกหมื่น
อ่า
โลแรกอะครับ ห้าหมื่น หกหมื่นที่ผมมาไงใช่ครับ
ป้ายแดงออกมากำลังเครื่องใหม่ๆเลย ผมก็ว่าไงก็
ครับ
สิบ โลลิตร
ใช่ครับแล้วคนนั่งกันแค่
นะครับ
สองสาม คนนะ
ครับ
ก็ ก็ได้ ล แค่นั้นนะครับ ก็ทดสอบจน จนน้ำมันหมดอะ น้ำมันหมดขวดกับ
ครับ
กับ อ่า อาจารย์ตู่ ตอนนั้นอาจารย์ตู่ยังอยู่ตอนนั้นนะครับนานนรุ่นนั้นนะครับ
อ่าครับผม
ก็เลยแบบ
ก็ทดสอบกันสรุปแล้วได้
ครับ
สี่สิบห้า กิโล
ครับ สี่สิบห้ากิโลครับ
ในอัตราความเร็วเท่าไหร่
ร้อย ครับ
หนึ่งร้อยนะครับเพราะว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งจะ
หนึ่งร้อย
test ที่ หนึ่งร้อย
ครับ
นะครับ แล้วก็มาดูค่าเฉลี่ยกัน
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าได้ ได้กิโลมาค่อนข้างน่า
ครับ
แบบสุดจริงๆนะ สี่สิบ กว่ากิโลลิตรนี่มันไม่ธรรมดานะ และความเร็วที่ หนึ่งร้อย เนี่ย
ครับ
นะครับ รถต้นดีขึ้น
ครับแต่แต่ก็การใช้งานจริง
อัตราเร่งดีขึ้น
ๆ แล้วเราไม่ได้ ร้อยตลอด
ครับ
เพราะว่าผมต้องจอดรับเด็กจอดรอเด็กรับซอย
ใช่
วิ่ง แปดสิบเก้าสิบ อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ต้องลดลงไป แต่เวลาวิ่งยาว ๆ รับเด็กเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ได้ ได้ตรงนั้นเยอะ
ครับ
ครับ ได้ระยะตรงนั้นเยอะ
ได้ระยะตรงนั้นเยอะ
ครับ
นะครับ ก็เป็นวันนี้ก็มาคุยสาระกันเลยเนาะ สาระดีๆนะครับ กับการใช้พลังงานร่วม
ครับ
นะครับ ซึ่งพลังงานร่วมในรถคันนี้ไม่ใช่เพิ่งติด แต่ติดมาแล้วนะครับ เมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว ติดมาตั้งแต่รถ หกหมื่น กิโล จนตอนนี้รถ สามแสน กว่าแล้ว
ครับ
นะครับ ก็ยังใช้อยู่แล้วก็ไม่ใช่คันแรกสำหรับครอบครัวนี้นะครับ กับพลังงานร่วมที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ แอล พี จี แก๊สน้ำนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ที่นำรถเข้ามาตรวจสอบมาดูแลนะครับ เรายินดีมากนะครับที่ได้มานะครับ ได้เล่าเรื่อง
ครับ
เกี่ยวกับการใช้งานเกี่ยวกับพลังงานร่วมนะครับ ให้สมาชิกที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ฟังนะครับ พร้อมกับท่านที่ได้เคยติดตั้งพลังงานร่วมไปแล้วและใช้อยู่นะครับ มีโอกาสก็แวะมาครับ มาตรวจสอบมาดูแลกันนะครับ ในเรื่องของพลังงานร่วมนะครับ
ครับ
เพราะว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ การ รถนะครับ ในเรื่องของเงินในกระเป๋าเรากับการที่จะเติมเชื้อเพลิงนะทุกวันนี้ก็ต้องเซฟกันน่าดู
ครับผม
นะครับ ยิ่งในยุคโควิดนี้ด้วยนะครับ ปัจจัยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ รถยนต์ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้คุณนะฮะ สามารถที่จะเดินใช้ชีวิตต่อได้นะครับ ก็ต้องฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เจ็บป่วยก็ต้องใช้รถไปหาหมอเนาะ
ครับ
ไปนั่งรถร่วมสาธารณะอันตราย
ครับ
ผมกลัวนะ ผมว่าตรงผมกลัวนะ เพราะว่ารถสาธารณะเองเขาก็พยายามเซฟนะ แต่ก็
ครับผม
เราเราต้อง save ตัวเราเองอ่ะ ก็รถตัวเองนี่แหละครับตรวจสอบดูแลทำให้ดีนะครับใช้สำหรับเดินทางใช้ในชีวิตประจำวันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel นะครับอยากรู้เกี่ยวกับ แอล พี จี แก๊สน้ำนะครับหรืออยากรู้รถยนต์อาการควันดำนะครับหรือเกียร์กระตุกก็สามารถโทรปรึกษาที่สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับพร้อมส่ง Toyota Commuter นะครับพลังงานร่วม แอล พี จี แก๊สน้ำคันนี้กับกำแพงเพชรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ